เก่งมากเลย แม่ทำความสะอาดหูให้นะ หูดำเนี่ย เด็กเคยทำแล้วยังไงก็ให้ทำเก่งหน่อย ถ้าตอนเด็กไม่หัดทำไว้ก็ยากนะเนี่ย นิ่งๆนิ่งๆ
อืม
เก่งมากเลย แม่ทำความสะอาดหูนะ ทำความสะอาดหูได้สะอาดได้ไม่เหม็น เวลาแม่พ่อหอมจะไม่เหม็นรู้ไหม
นี่นะ นี่
โอ้เก่งมากเลย เนอะนิ่งเป็นจะได้สะอาด นั่งลงสินั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงสิ
ดูขี้หู
เก่งมากปั่นหูก่อนนิ่งๆ
นี่
ขี้หูแต่น้อยลงเปล่า
ว่ามันไม่ได้ปั่นนานนะเนี่ย
น้อยก็ตอนเด็กป่ะ
น้อยอยู่